Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่สำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่น ผ่านรายการตีฆ้องร้องป่าวข่าวเช้ากศน ดิฉันนางสาวมุกดาวันนามสุโภ นักวิชาการโสตทัศนศึกษา เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ สำหรับข่าวในวันนี้วันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 นายถาวร พรีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เป็นตัวแทนเดินทางไปยังวัดป่าธรรมอุทยาน เพื่อมอบหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ เพื่อส่งเสริมมาตรการการควบคุมโรค ในการจัดงานฌาปนกิจสรีระสังขาร พระอาจารย์สำราญธรรมธุโร หรือหลวงพ่อกล้วย ที่พวกเราชาวขอนแก่น รู้จักกันดีและเคารพนับถือกันเป็นอย่างมากค่ะ
ครับวันนี้สำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ได้ นำหน้ากากและก็เจลล้างมือนะครับ มาร่วม ทำบุญนะครับ เนื่องในงาน ฌาปนกิจ หลวงพ่อกล้วยนะครับ วัดป่าธรรม อุทยานนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเราก็ได้รวบรวม หน้ากากอนามัยและก็ เจลล้างมือนะครับ เพื่อที่จะ ให้บริการพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานนะครับ ซึ่งก็เป็น แนวทางที่พวกเราดำเนินการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของการส่งเสริม การเรียนรู้นะครับ แล้วก็การให้บริการต่างๆแก่ชุมชน ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง ท่านผอ.กศน.อำเภอ นักศึกษากศน.ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับที่ร่วมกัน บริจาคในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านไปละโอกาสนี้ครับ
และนี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะสำหรับภารกิจในวันนี้ค่ะ ที่ทางสำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่นได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ จากสถานศึกษาทั้ง 26 อำเภอ ในการร่วมสมทบหน้ากากอนามัย และเจลล้างมือแอลกอฮอล์นะคะ ที่ได้มาร่วมแรงร่วมใจร่วมบุญกันในวันนี้ค่ะ อย่างไรแล้วต้องขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ให้การตอบรับแล้วก็ติดตามช่องตีฆ้องร้องป่าวของเรามาโดยตลอด อย่าลืมนะคะก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามที่ช่องตีฆ้องร้องป่าวข่าวชาวกศนกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ